ชายผู้โชคร้ายที่เกิดมาไร้พรสวรรค์ ถึงแม้จะจับดาบขึ้นมา ก็มิอาจที่จะเรียนเพื่อฝึกฝนปานกระบวนท่าต่างๆได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังที่เทียบเคียงกับเหล่าเสาหลักแล้ว เขาจึงออกแสวงหาทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้พลังเหล่านั้นมาครอบครอง เด็กหนุ่มผู้มีร่างกายอันสุดแสนวิเศษ ที่สามารถเข้ากันได้กับอสูรเป็นอย่างดี ทำให้เมื่อชายคนนี้ได้กินอสูรเข้าไปแล้ว เขาจะได้รับพลังของเหล่าอสูรมาครอบครองณช่วงเวลาหนึ่ง นักล่าอสูรรุ่นใหม่ที่ไม่ใช้ดาบในการต่อสู้ แต่เลือกที่จะใช้ปืนและมนต์อสูรโลหิตในการจัดการกับศัตรู และชื่อของเขาคนนี้ก็คือเก็นยะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละคร ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเก็นยะ หนึ่งในตัวละครสำคัญที่จะมีบทบาทเป็นอย่างมากในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนี้ครับ และสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่รับชมประวัติตัวละครอื่นๆจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านทาง playlist การเดินทางของตัวละคร ที่ผมได้จัดเรียงไว้เป็นเรื่องๆให้แล้วได้เลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเก็นยะกันเลยดีกว่า เริ่มจากที่รูปร่างของตัวเก็นยะก่อนนะครับ เก็นยะนั้นจะเป็นชายหนุ่มตัวเล็กที่มาพร้อมกับทรงผมยาวเปิดข้าง และรอยแผลเป็นขนาดใหญ่บนใบหน้าด้านขวา ซึ่งรอยแผลเป็นของเก็นยะผมก็ต้องบอกเลยว่า เป็นรอยแผลเป็นที่ขึ้นอยู่กับทีมงานครับ ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าบางครั้งรอยแผลเป็นของเก็นยะก็จะเป็นรอยตรง บางครั้งก็จะเป็นรอยลูกคลื่น เก็นยะนั้นเป็นตัวละครที่มีดวงตาเหมือนคนที่แสดงอารมณ์โกรธอยู่ตลอดเวลา ส่วนการแต่งกายนะครับ เก็นยะเนี่ยจะทำการสวมชุดเครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูรที่เป็นชุดสีดำเนาะอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ก็จะมีการสวมเสื้อนอกที่มีรูปทรงคล้ายๆกับชุดกิโมโนแขนกุดสีม่วงสวมทับไว้อีกทีหนึ่งครับ ลักษณะนิสัยของเก็นยะนั้นผมไม่รู้นะครับว่าสำหรับทุกคนจะมองเขาเป็นยังไง แต่ในสายตาผม นิยามง่ายๆที่สุดของตัวละครตัวนี้ก็คือ ผู้ชายปากเสียที่มักจะพึ่งแต่ตนเองครับ เพราะเก็นยะนั้นนับว่าเป็นคนพิเศษที่เวลาได้พ่นวาจาใดออกมาจากปากแล้ว มักจะทำให้คนที่ได้รับฟังนั้นรู้สึกไม่ดีได้เสมอ ถ้าคุณอารมณ์ดีอยู่เจอเก็นยะพูดไปอารมณ์เสียได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำก่นด่าหรือการแสดงท่าทีบนใบหน้า ที่เหมือนกับว่าตัวเราในชาติก่อน เคยไปทำอะไรมันไว้หรือเปล่าวะ เลือกที่จะไม่รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น รวมไปถึงยังพร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ทุกอย่างใส่คนรอบข้างด้วยเช่นกัน เหตุการณ์ตัวอย่างก็จะเป็นในตอนที่เก็นยะนั้นได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักล่าอสูร พี่แกเนี่ยก็ไปต่อยคนจากตระกูลอุบยาชิกิเข้า แต่เพราะว่าหลังจากที่เก็นยะได้พบกับทันจิโร่ ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อย จะพูดว่าจากหลังตีนเป็นหน้ามือเลยก็ได้ครับ ตัวเก็นยะนั้นเริ่มพูดจาที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดน้อยลง หันมารับการช่วยเหลือจากคนอื่นมากขึ้น เพราะเขาได้รู้แล้วว่าคนเราถ้าร่วมมือกัน มันก็จะทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สามารถเป็นไปได้ขึ้นมาครับ ทีนี้เราพูดถึงอีเวนต์ต่างๆที่ตัวเก็นยะนั้นเคยเข้าไปมีบทบาทกันบ้างดีกว่า เริ่มจากอีเวนท์ที่ 1 มีชื่อว่าเก็นยะสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยผมจะย้อนความตัวเก็นยะให้นะครับ เก็นยะนั้นเป็นพี่คนรองจากพี่น้องทั้งหมด 7 คนพูดง่ายๆคือเป็นลูกคนที่ 2 นั่นเองครับตัวเก็นยะนั้นไม่ได้มีชีวิตดีเด่อะไรเหมือนกับใครคนอื่นหรอกครับนั่นก็เพราะว่าพ่อของเก็นยะชอบมักจะทำร้ายเขาและเหล่าน้องๆอยู่เสมอ จนคุณแม่ต้องคอยออกมาปกป้องพวกเขาและรับบาดเจ็บจากการอาละวาดของคุณพ่อแต่สุดท้ายแล้วพ่อของเก็นยะก็ได้ตายจากการที่ชอบไปหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วจนโดนใครไม่รู้ครับจ้วงจนตายเหมือนหมาข้างถนนแม่ของเก็นยะนั้นเป็นคนขยันเธอพยายามทำงานหาเลี้ยงลูกๆทั้ง7คนเพียงลำพังจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเก็นยะและเหล่าน้องๆรู้สึกแปลกๆครับที่ว่าทำไมวันนี้คุณแม่เนี่ยกลับมาดึกจังซาเนมิพี่คนโตจึงออกอาสาไปตามหาคุณแม่ให้ซึ่งหลังจากที่ซาเนมิออกไปได้ไม่นานที่หน้าบ้านของพวกเขาก็ได้มีใครบางคนมาเคาะประตูเรียกเหล่าน้องๆของเก็นยะคิดว่านั่นต้องเป็นแม่แน่ๆจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูทันทีซึ่งตัวเก็นยะก็พยายามจะห้ามน้องๆครับเพราะว่านั่นอาจจะไม่ใช่แม่ก็ได้แต่ก็เหมือนว่ามันจะสายไปซะแล้วพอสิ้นสุดคำเตือนของเก็นยะปุ๊บเหล่าน้องๆที่วิ่งออกไปเปิดประตูให้ก็ได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่กระโจนเข้ามากระซวกไส้ของพวกเขาจนตายคาที่ส่วนเก็นยะก็ได้รับบาดแผลบนใบหน้ามาในตอนนั้นตัวเก็นยะที่กำลังจะตายก็ได้ถูกซาเนมิพี่ชายที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงพอดีช่วยเหลือเอาไว้ก่อนที่เขาจะลากอสูรตัวนั้นออกไปสู้ข้างนอกซึ่งในตอนนั้นเก็นยะไม่รู้หรอกครับว่าอสูรมันคืออะไรเขารู้เพียงแค่ว่าพอเขาออกมาตามหาซาเนมิอีกทีเขาก็เห็นศพของคุณแม่อยู่ที่ข้างๆพี่ชายคนนี้ไปแล้วนั่นเลยทำให้เก็นยะได้ทำการตีตาหน้าว่าซาเนมิบอกว่าเองอ่ะมันฆาตกรที่ฆ่าแม่ซึ่งหลังจากซาเนมิจากไปเก็นยะก็ได้เห็นว่าร่างของแม่ได้สลายหายไปพร้อมกับแสงตะวัน เก็นยะที่มารู้ความจริงในภายหลังเขาจึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้พูดทำร้ายจิตใจพี่ชายของเขาไปเป็นอย่างมากทำให้เก็นยะตัดสินใจที่จะมาเข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูรเพื่อมาพบกับพี่แต่ประเด็นคือตัวเก็นยะเนี่ยนับว่าเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝนปานกระบวนท่าต่างๆครับทำให้ตัวเขานั้นต้องสรรหาวิธีอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีพลังเทียบเท่ากับเสาหลักและวิธีการที่ว่านั้นก็คือการกินอสูรเข้าไปนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้กินอสูรเข้าไปแล้วเก็นยะก็ดูเหมือนว่าจะรับพลังของพวกมันมาแต่ว่าในตอนแรกสุดเลยที่เก็นยะเริ่มกินอสูรนะครับตัวเขาเนี่ยจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งแต่ก็ได้เกียวเมที่ไปเจอกับเก็นยะโดยบังเอิญทำการช่วยเหลือเขาไว้ซึ่งเกียวเมก็ได้บอกกับเก็นยะไปว่าเองเป็นแบบนี้เนี่ยลาออกจากหน่วยพิฆาตอสูรไปซะเพราะสิ่งที่เก็นยะทำนั้นมันถือว่าไม่ถูกต้องแต่เก็นยะก็ปฏิเสธไปกับการเขายังตือให้เกียวเมที่น่าจะเป็นเสาหลักที่เก่งที่สุดเนี่ยช่วยฝึกสอนเขาอีกให้เขานั้นเนี่ยสามารถใช้พลังในการซึมซับพลังอสูรนี้ได้และแน่นอนว่าถ้าวันหนึ่งเก็นยะสามารถควบคุมพลังนี้ได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยพิฆาตอสูรแน่ๆและจากการฝึกฝนทั้งหมดที่ผ่านมาของเกียวเม ทำให้เขาได้รับรู้ว่าเก็นยะนั้นเป็นคนที่มีความตั้งใจและความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมทำอะไรก็จริงจังไม่เคยทีเล่นทีจริงทำให้เกียวเมสุดท้ายแล้วก็ถูกใจเก็นยะเป็นอย่างมากครับจนรับเก็นยะเนี่ยมาเป็นศิษย์ของตัวเองเลยและสอนให้เขาควบคุมความสงบนิ่งในจิตใจเพื่อที่จะให้เก็นยะนั้นสามารถใช้พลังของอสูรได้ง่ายและถูกต้องมากยิ่งขึ้นอีเวนต์ต่อมาหมู่บ้านช่างตีดาบสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์หลักที่ตัวเก็นยะนั้นได้มีบทบาทเป็นอย่างมากเลยครับเริ่มต้นอีเวนต์มาตัวเก็นยะเนี่ยจะอาบน้ำที่บ่อน้ำพุร้อนซึ่งในช่วงเวลานั้นมิซึริเสาหลักแห่งความรักเนี่ยก็ได้มาเจอกับเก็นยะพอดีเธอก็ได้ทำการทักทายไปแต่ตัวเก็นยะเนี่ยไม่เล่นด้วยครับเลยทำให้มิซึริเนี่ยต้องวิ่งร้องไห้ออกมาฟ้องกับทันจิโร่ซึ่งพอทันจิโร่มาที่บ่อน้ำพุนี้เขาเนี่ยก็ได้พบกับตัวเก็นยะและก็ทำการทักทายกันแต่ตัวเก็นยะนั้นไม่ค่อยอยากซี้กับทันจิโร่ครับก็เลยตัดสินใจเดินหนีออกมาโดยที่ตอนนั้นตัวเก็นยะก็ทำการดึงฟันซี่หนึ่งของตัวเองทิ้งไปด้วยแล้วตัวเก็นยะเนี่ยจะหายหน้าไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับจนกระทั่งตัวทันจิโร่เนี่ยได้มาเจอเขาพอดีในห้องกินข้าวแล้วทำการพูดคุยกับเก็นยะด้วยซึ่งพูดคุยกันแบบสนิทชิดเชื้อจนตัวเก็นยะนั้นได้ถามกับทันจิโร่ไปว่าถามจริงนี่เราเป็นเพื่อนกันเหรอวะทันจิโร่ก็เลยสวนกลับมาเอ้าเราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอเก็นยะที่ได้ยินก็แบบมึงนี่ยอกย้อนก่อนที่ทางด้านของทันจิโร่จะทักกับเก็นยะไปว่าเอ้าเก็นยะทำไมฟันเต็มปากเลยอะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่านายฟันหลุดไปเหรอเก็นยะก็เลยบอกว่าเฮ้อตาฝาดแล้วมั้งทันจิโร่ก็เลยหยิบหลักฐานขึ้นมาให้ดูครับก็เนี่ยฉันเก็บฟันมาด้วยและที่มาเจอนายวันนี้เนี่ยจะเอาฟันมาคืนเล่นเอาเก็นยะทำหน้าเหวอแบบและเอ็งจะเก็บมาทำส้นตึกอะไรวะเนี่ยก่อนที่ทางด้านของเก็นยะจะไล่ทันจิโร่ออกไปและหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดการต่อสู้ระหว่างพวกทันจิโร่กับฮังเทงูขึ้นครับตัวเก็นยะที่รู้ว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านช่างตีดาบเขาก็เลยออกไปช่วยเหลือเหล่านักล่าอสูรครับซึ่งพอไปถึงเก็นยะก็เห็นว่าทางทันจิโร่และเนซึโกะกำลังจะถูกฆ่าเก็นยะก็เลยควักปืนของตัวเองออกมาและทำการลั่นปานตะกั่วเข้าไป2นัดโดนหัวของร่างแยกฮังเทงูอย่างเต็มๆแต่ทว่าการที่หัวของมันหลุดออกมานะครับก็ทำให้ฮังเทงูจากตอนแรกที่มี2เนี่ยแยกร่างออกมาเป็น4เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างยากลำบากมากยิ่งขึ้นครับแถมตัวเก็นยะยังถูกร่างแยกอย่างโสกาหรือไอเซสึทำการกระซวกไส้เข้าไปอีกด้วยแต่ทว่าเก็นยะนั้นก็ยังไม่ตายครับเขาลุกขึ้นมาและพยายามเข้าจัดการกับร่างแยกโสกาซึ่งในตอนนั้นไอ้ร่างแยกโสกาเนี่ยก็ขอออกไปไฟด้านนอกกับตัวเก็นยะปล่อยให้ร่างแยกที่เหลือนั้นทำการรับมือกับเนซึโกะและทันจิโร่ไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอชมเก็นยะครับถึงแม้เขาจะไม่มีปานกระบวนท่าในการต่อสู้เลยแม้แต่น้อยแต่เขาเนี่ยก็สามารถรับมือกับโสกาได้อย่างมีชั้นเชิงจนสามารถเอาชนะมาได้ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับเพราะจู่ๆทันจิโร่เนี่ยได้กลิ่นอสูรตนที่5ทางด้านของเก็นยะก็เลยบอกว่าฉันเป็นคนจัดการกับอสูรตัวนี้ได้แกคิดจะมาแย่งผลงานฉันไปหรือไงทางด้านของเก็นยะเนี่ยพยายามตะคอกใส่ทันจิโร่ยกใหญ่เลยครับแต่ทันจิโร่ก็ทำตาใส่ปิ๊งแบบว่าไม่มึงมันมีจริงๆนะอสูรตนที่5เนี่ยมึงไม่ได้กลิ่นเหรอพอเก็นยะเห็นแววตาของทันจิโร่เขาก็รับรู้ได้ทันทีครับว่าทันจิโร่นั้นไม่ได้โกหกเขาซึ่งหลังจากนั้นตัวทันจิโร่ก็วิ่งออกตามหาร่างหลักของฮังเทงูจนได้พบครับเขาเนี่ยได้ฝากเก็นยะจัดการกับมันหน่อยซึ่งเก็นยะที่เจอปุ๊บเนี่ยก็ได้เอาดาบนิจิรินนะครับฟาดเข้าไปที่คอของฮังเทงูแบบเต็มๆแต่กลายเป็นว่าดาบของเก็นยะนั้นหักซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจได้ครับว่าตัวเก็นยะไม่สามารถใช้ปราณได้เลยทำให้การใช้ดาบฟันเนี่ยไม่มีความแรงที่มากพอ บวกกับทางด้านอสูรข้างขึ้นส่วนใหญ่อะก็ต้องใช้เป็นดาบนิจิรินสีแดงชาติ หรือก็ต้องเป็นดาบนิจิรินที่มีความร้อนสูงในระดับหนึ่งถึงจะสามารถตัดหัวพวกมันได้ ซึ่งการทำพลาดนี้ของเกนยะก็ทำให้พี่แกเนี่ยเปิดช่องโหว่ครับจนทำให้ร่างแยกของฮังเทงูนั้นตัดสินใจที่จะปิดชีวิตเขาซะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยตัวทันจิโร่ก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทัน แต่กลายเป็นว่าพอทันจิโร่ช่วยเหลือเกนยะ ตัวเองเนี่ยก็ดันเปิดช่องโหว่ออกมา ทางด้านของทันจิโร่ที่กำลังจะตาย ก็ได้เกนยะเนี่ยเอาตัวเข้าไปบังไว้ครับ ตัวเกนยะที่รูเป็นพุนในตอนนี้ก็ได้บอกกับทันจิโร่ไปว่า ตัวเขานั้นไม่มีความสามารถมากพอในการตัดหัวฮังเทงู เพราะงั้นแล้วเขาจะฝากให้ทันจิโร่รับหน้าที่นี้ต่อ และเขาเนี่ยจะจัดการกับเหล่าร่างแยกของมันให้ ซึ่งทันจิโร่เนี่ยก็ได้วิ่งไล่ฮังเทงูครับ แต่ทว่าในช่วงที่เกนยะกำลังทำการยื้อพวกอสูรตนอื่นๆไว้นั่นเอง จู่ๆร่างแยกทั้ง 4 ของฮังเทงู ก็ได้รวมร่างกายเป็นหนึ่งเดียว จนเกิดเป็นโซฮาคุเทน ร่างแยกที่แข็งแกร่งที่สุดของฮังเทงูนั่นเองครับ และแน่นอนว่าตัวเกนยะกับทันจิโร่นั้นหืดขึ้นคอ สู้แทบไม่ได้เลย จนมิซึริเสาหลักแห่งความรักเนี่ยต้องมาช่วยเหลือทั้งสองไว้ครับ แต่เจมิซึริเนี่ยโผล่มายังไม่ทันไรก็พาท้ายกับโซฮาคุเทนแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมิซึรินั้นเป็นคนเปิ่นๆไม่ศึกษาคู่ต่อสู้ให้ดีก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้พลาดท่าไปซะเองครับ แต่ก็ได้เกนยะและทันจิโร่นี่แหละช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลาพอดี จนเธอนั้นมีแรงฮึดขึ้นมาอยากสู้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่มิซึริไปถ่วงเวลาโซฮาคุเทนให้แล้ว ทางด้านของเกนยะ ทันจิโร่และเนซึโกะก็รับหน้าที่ในการหาฮังเทงูตัวจริงครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็สามารถไล่ต้อนฮันเทงู จนมันออกมาจากที่ซ่อนได้ ในตอนนี้เนี่ยมันได้วิ่งไปยังที่โล่งเลยครับ ทางด้านของทันจิโร่เกนยะกับเนซึโกะก็เลยต้องออกไล่ล่า ซึ่งตัวเกนยะที่ได้กินมนต์อสูรของโซฮาคุเทนเข้าไป ก็ทำให้เขาเนี่ยมีพลังกายเพิ่มมากขึ้น ขณะที่ว่ายกต้นไม้ปาใส่ฮังเทงูได้เลยครับ แต่ว่าบทของเกนยะเนี่ยก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเขาเนี่ยแค่ปาต้นไม้ไล่ต้อนให้ ซึ่งคนที่รับหน้าที่ในการปิดบัญชีฮังเทงูเนี่ยก็เป็นทันจิโร่นั่นเองครับ หลังจากจัดการกับฮังเทงูได้ไปที่เรียบร้อย ทุกคนเนี่ยก็ได้มารวมตัวกัน ซึ่งเกนยะที่เห็นทันจิโร่ได้กอดกับเนซึโกะก็ทำให้เขานั้นเผยยิ้มออกมา เพราะนี่มันคือความสุขที่ตัวเขาเองก็โหยหาหรือเคยได้รับมาเมื่อนานมาแล้วนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของมิซึริที่เห็นว่าเกนยะนั่งยิ้มอยู่ด้านนอกก็ไม่รอช้าครับทำการกระโดดเข้าไปรวบทุกคนมากอดไว้ด้วยกันแล้วบอกว่าพวกเราเนี่ยเก่งมากเลยเนาะพวกเราไม่ตายในศึกครั้งนี้ด้วย และนี่ก็คือบทบาททั้งหมดของเกนยะในอีเวนต์หมู่บ้านช่างตีดาบครับอีเวนต์ต่อมาครับการอบรมของเสาหลักสำหรับในอีเวนต์นี้ บทของเกนยะเนี่ยจะเป็นการเดินไปขอโทษซาเนมิถึงเรื่องในอดีต ที่เขานั้นไม่ได้เข้าใจอะไรในตัวพี่ของเขาเลยแม้แต่น้อย แถมยังได้ตำหนิตีตาว่าพี่นั้นคือคนฆ่าแม่ซาเนมิที่ได้ยินก็หันไปตอบว่าเกนยะ ฉันไม่มีน้องแบบแก แล้วก็มาถึงอีเวนต์สุดท้ายที่ตัวเกนยะนั้นได้มีบทบาทแล้วนะครับ นั่นคืออีเวนต์ของปราสาทไร้ขอบเขตสำหรับในอีเวนต์นี้ตัวเกนยะนั้นที่เดินหลงมาเรื่อยๆ ก็ได้มาพบกับโคคุชิโบที่กำลังต่อสู้กับมูอิจิโร่หรือเสาหลักแห่งหมอกอยู่ แต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวมูจิโร่ได้พลาดท้ายกับโคคุชิโบไปแล้วครับ ตัวเขาเนี่ยได้ถูกผนึกไว้ที่เสาจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ทางด้านของเกนยะก็พยายามจะหาวิธีช่วยอยู่ แต่หารู้ไม่เลยว่าโคคุชิโบนั้น รับรู้การมีอยู่ของเกนยะตั้งแต่แรกแล้ว โคคุชิโบได้พุ่งไปด้านหลังของเก็นยะและทำการผ่าเก็นยะเป็น2ส่วนเหตุผลก็เพราะว่าเก็นยะนั้นเป็นมนุษย์ที่มีร่างกายพิเศษเพราะเขานั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับพลังของอสูรได้คือการที่เป็นอสูรเต็มตัวกับมนุษย์ผู้ใช้พลังอสูรเนี่ยมันต่างกันนะครับเพราะงั้นแล้วโคคุชิโบเนี่ยรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้โคคุชิโบเนี่ยก็เลยตัดสินใจจัดการเก็นยะซะตอนนั้นเลยครับและในช่วงที่เขากำลังจะปิดบัญชีนั้นซาเนมิกับเกียวเมก็ได้ปรากฏตัวมาช่วยเหลือเก็นยะไว้ตัวเก็นยะที่ตัวขาดครึ่งเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากมูอิจิโร่ที่สามารถปลดตัวเองออกมาจากเสาได้มูจิโร่ได้เอาร่างของเก็นยะมาทำการประกอบกันอีกครั้งหนึ่งจนต่อเข้าไปเป็นเหมือนเดิมและรอบนี้เนี่ยเก็นยะก็ได้กินเส้นผมของโคคุชิโบไปด้วยทำให้เขาเริ่มมีพลังอสูรมากยิ่งขึ้นครับแต่ถึงอย่างนั้นแล้วพลังอสูรที่เขามีในตอนนี้เนี่ยยังไม่พอและตัวเก็นยะที่ใช้ปานอะไรไม่ได้เลยก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือมูอิจิโร่เกียวเมและก็ซานิมิได้แม้แต่น้อยครับเขาเนี่ยพยายามหาช่องว่างอยู่ด้านนอกซึ่งในตอนนั้นเองก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เกียวเมและซานิมิสามารถตัดดาบของโคคุชิโบออกมาได้ซึ่งทางด้านของเก็นยะที่เห็นเศษดาบอยู่ก็ได้ตัดสินใจกินมันเข้าไปครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมให้เผื่อใครไม่ทราบนะครับคือดาบของคุณปู่ทวดโคคุชิโบเนี่ยจะแตกต่างจากดาบปกติเพราะมันถูกสร้างขึ้นมาจากกายเนื้อของคุณลุงครับนั่นหมายความว่าตัวดาบที่เก็นยะกินเข้าไปเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากเขากินเนื้อผสมกับเหล็กครับมันก็คือยังมีความเป็นเนื้อของอสูรอยู่นั่นก็เลยทำให้หมายความว่าตัวเก็นยะสามารถรับพลังจากการกินเศษชิ้นส่วนดาบของคุณลุงโคคุชิโบได้นั่นเองครับซึ่งหลังจากกินไปได้เพียงแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับเก็นยะก็แบบ พลังเต็มเปี่ยมนั่นก็เพราะว่าคุณลุงโคคุชิโบเนี่ยมีเลือดของมุซันเข้มข้นมากเลยนั่นเองครับเป็นถึงอสูรข้างขึ้นอันดับหนึ่งอะเนาะเลยทำให้ตัวเก็นยะเนี่ยสามารถใช้มนต์อสูรโลหิตจากปืนของเขาได้ซึ่งมนต์อสูรโลหิตของเก็นยะนั้นก็คือการตรึงเป้าหมายไว้นั่นเองครับและด้วยการโดนตรึงนี้ก็ทำให้โคคุชิโบเนี่ยถูกเสาหลักทั้ง3คนนั้นลุมกินโต๊ะจนเละเลยครับเรียกว่าหัวเกือบขาดไปแล้วในตอนนั้นเนี่ยคุณลุงโคคุชิโบก็ทำการเปล่งพลังของตัวเองออกมาซึ่งพลังของคุณลุงนั้นคือการสร้างดาบกระจายรอบๆไปทั่วตัวและบังเอิญคนที่โดนเนี่ยดันมี2คนครับนั่นคือมุจิโร่เสาหลักหมอกคนนี้โดนไปตัวขาดครึ่งส่วนเก็นยะเนี่ยก็โดนจากระยะไกลเหมือนกันแล้วก็ตัวขาดครึ่งด้วยคือมุจิโร่เนี่ยขาดเป็นตัวแบ่งกับเอวส่วนเก็นยะเนี่ยโดนผ่าไป2ซีกแบบแนวตรงลงมาเลยครับในตอนนั้นตัวเก็นยะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะไม่รอดแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยคุยกับมูจิโร่ไว้แล้วครับว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะทำการส่งมอบจังหวะที่ดีที่สุดให้กับเสาหลักอีก2คนนั่นคือซาเนมิและเกียวเมมูอิจิโร่และเก็นยะก็เริ่มทำการเปล่งพลังเฮือกสุดท้ายทางด้านของมูจิโร่สามารถเปลี่ยนดาบนิจิรินของตัวเองให้กลายเป็นนิจิรินสีแดงชาติจนสร้างบาดแผลสาหัสให้กับโคคุชิโบได้ส่วนทางด้านของเก็นยะก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายนะครับในการใช้มนต์อสูรโลหิตตรึงร่างโคคุชิโบไว้ส่งผลให้เกียวเมและซานิมิสามารถตัดหัวโคคุชิโบได้ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดการต่อสู้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าตัวเก็นยะเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทแล้วหลังจากที่โคคุชิโบได้ตายไปครับตัวซาเนมิผู้เป็นพี่ที่หมดสติไป ก็ถูกทางด้านของเกียวเมพามาไว้ข้างๆเก็นยะแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเก็นยะเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วครับซึ่งพอซาเนมิได้สติกลับคืนมาก็ได้บอกกับเก็นยะว่าเฮ้ยเอ็งอยากเป็นอะไรไปนะและนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมร่างกายของน้องกูมันถึงสลายเหมือนกับอสูรวะเนี่ยซาเนมิเนี่ยได้พยายามตบเรียกสติเก็นยะครับบอกว่าเก็นยะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะอย่าจากพี่ไปเลยเดี๋ยวพี่หาวิธีทางช่วยน้องเองแต่ทางด้านของเก็นยะก็รู้ตัวเองดีครับว่าตอนนี้เนี่ยพลังอสูรในตัวของเขากำลังจะหมดลงแล้วและเขาก็ใกล้จะตายเต็มทีเก็นยะเนี่ยก็ได้บอกว่าพี่ครับผมเนี่ยเข้าใจความรู้สึกพี่นะเพราะว่าพี่เป็นพี่ใหญ่จึงมีความรู้สึกที่อยากจะปกป้องผมใช่ไหมแต่ผมเองที่เป็นน้องพี่ก็มีความรู้สึกที่อยากจะปกป้องพี่เหมือนกันครับเพราะงั้นจากนี้ไปผมอยากให้พี่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเพราะว่าพี่เนี่ยคือพี่ชายที่ใจดีที่สุดในโลกเลยยังไงล่ะสิ้นสุดคำพูดของเก็นยะครับร่างของเขาเนี่ยก็ค่อยๆสลายหายไปต่อหน้าของซาเนมิและนี่ก็คือวาระสุดท้ายของเก็นยะที่ภายนอกนั้นดูแข็งก้าวแต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยนซึ่งก่อนเราจะพูดคุยในหัวข้อ part พลังและความสามารถนะครับผมอยากจะพูดคุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในช่วงวาระสุดท้ายของเก็นยะสักนิดหนึ่งผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคาใจแหละว่าในช่วงตอนนั้นอ่ะก่อนที่เก็นยะจะตายอ่ะเขาสามารถรอดได้ไหมมันมีโอกาสที่จะรอดหรือเปล่าคำตอบของผมเลยนะครับผมคิดว่ามีถ้าถามว่าทำไมผมขออ้างอิงจากคำพูดของเกียวเมในตอนที่ยกซาเนมิเนี่ยมาวางไว้ข้างๆเก็นยะก็แล้วกันในตอนนั้นเกียวเมเนี่ยได้พูดว่าบาดแผลขนาดนี้แต่ยังมีชีวิตอยู่ได้เพราะเจ้าเนี่ยได้ดูดกลืนอสูรเข้าไปใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องตายอยู่ดีเพราะพลังอสูรนั้นกำลังจะหมดลงแล้วซึ่งถ้าตีความจากคำพูดของเกียวเมหมายความว่าท่านในตรงนั้นนะครับมันมีอสูรให้เก็นยะได้กินหรือสามารถเอามาฟื้นฟูร่างกายให้เขาได้เนี่ยเก็นยะก็น่าจะรอดต่อไงฮะแต่ในตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีอสูรอยู่แล้วหลายๆคนก็บอกเอ้าและคุณลุงปู่ทวดโคคุชิโบที่จัดการไปล่ะเอามาใช้ไม่ได้เหรอคำตอบคือทุกคนอย่าลืมครับเวลาอสูรตายเขาจะสลายกลายเป็นผุยผงเพราะงั้นเมื่อไม่มีกายเนื้อให้เก็นยะกินเนี่ยเก็นยะก็ไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นั่นเองสรุปเหตุผลที่เก็นยะตายก็คือ timing เนี่ยมันแย่จัดๆครับเพราะ timing ที่เก็นยะได้ถูกผ่าร่างไปมันคือช่วงเวลาเดียวกันกับที่พลังอสูรในร่างเขากำลังจะหายไปพอดีนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดคุยถึงพลังและความสามารถของเก็นยะกันบ้างดีกว่า เก็นยะนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครภายในเรื่องครับที่มีความสามารถแตกต่างจากเหล่านักล่าอสูรทั่วไปนี่ก็เพราะว่าเก็นยะนั้นใช้ปราณไม่ได้เขาจึงหันไปใช้อีกหนึ่งหนทางที่จะทำให้ตัวเขานั้นมีพลังในการต่อกรกับเหล่าอสูรนั่นก็คือการกินเนื้อของอสูรนั่นเองและด้วยเหตุนี้เนี่ยเลยทำให้ตัวเก็นยะที่กินเนื้อของอสูรเข้าไปได้รับพลังชั่วคราวของพวกอสูรมาเช่นพลังในการฟื้นฟูร่างกายเป็นต้นและการที่เขากินอสูรเข้าไปแบบนี้มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขกฎการควบคุมของมุซันทำให้มุซันนั้นไม่สามารถบงการหรือเห็นอะไรต่างๆผ่านตัวเก็นยะได้แต่กลับกันครับดูเหมือนว่าตัวเก็นยะจะสามารถเข้าไปแทรกแซงหรือรับรู้อะไรบางอย่างจากตัวอสูรที่ถูกเก็นยะกินเนื้อเข้าไปได้ แล้วด้วยที่ว่าตัวเก็นยะนั้นไม่ใช่อสูรแบบ 100% ทำให้เวลาที่เขาจะใช้มนต์อสูรโลหิต ตัวเก็นยะนั้นจำเป็นจะต้องรับสารอาหารจากอสูรที่มีเลือดของมุสันเข้มข้น เช่นเหล่าอสูรข้างขึ้นเป็นต้น ซึ่งมนต์อสูรโลหิตที่ตัวเก็นยะใช้ให้กับพวกเราได้เห็นในเวอร์ชันมังงะนั้น มันคือมนต์อสูรตึงกาย แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่ชื่อทางการนะ เพราะชื่อจริงของท่านี้ไม่มี แต่เหตุผลที่ผมขออนุญาตเรียกมนต์อสูรโลหิตของเก็นยะว่ามนต์อสูรตึงกายนั้น ก็เพราะความสามารถของมนต์อสูรนี้ คือการทำให้ปืนของเก็นยะกลายเป็นปืนกายเนื้ออสูรและยิงลูกกระสุนไปฝังที่เป้าหมาย ซึ่งในตอนแรกเป้าหมายเนี่ยก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงกระสุนธรรมดาครับ แต่ถ้าเกิดมันได้เปิดสวิตช์ทำงานแล้ว มันจะมีรากไม้มากมายออกมาจากร่างของเป้าหมาย เพื่อตึงให้เป้าหมายอยู่กับที่ หรือถ้าตึงไม่ได้ ก็จะเป็นการเพิ่มภาระให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถขยับร่างกายได้ตามสะดวกนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือระบบการทำงานของมนต์อสูรโลหิตที่เก็นยะใช้ไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของเก็นยะ มนุษย์ผู้กินอสูรจนได้รับพลังของอสูรมาครอบครอง หลังจากได้ฟังประวัติของเก็นยะกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ รู้สึกชอบตัวละครตัวนี้เพิ่มกันมากขึ้นหรือเปล่าเอ่ย เอาเป็นว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันทีในคลิปหน้าสเก็ตกันนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า เจนี่ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะครับ